สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการดูแลรักษาและการจัดการผลผลิตของปลาหางนกยูง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายวิธีการดูแลรักษาปลาหางนกยูง สอง มีทักษะในการดูแลรักษาและจัดการผลผลิตของปลาหางนกยูง สาม เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาและการจัดการผลผลิตปลาหางนกยูงอย่างถูกวิธี การดูแลรักษาปลาหางนกยูง
ควรให้อาหารสำเร็จรูปสลับกับไรแดงและลูกน้ำวันละสองครั้ง
Gets kick.
การทำความสะอาดตู้ปลาหรือภาชนะเลี้ยงปลา ควรทำความสะอาดตู้ปลาหรือภาชนะเลี้ยงปลาทุกๆสามเดือน ถ้าภาชนะเลี้ยงปลาไม่เคยมีปลาเป็นโรคมาก่อน ให้ดูดน้ำเก่าออกมาครึ่งหนึ่ง ใช้ฟองน้ำสะอาดขัดถูจนทั่ว จากนั้นใส่น้ำใหม่เข้าไป ถ้าภาชนะเลี้ยงปลาเคยมีปลาเป็นโรคมาก่อน ควรแช่ภาชนะเลี้ยงปลาด้วยด่างทับทิมหรือฟอร์มาลีน เพื่อฆ่าเชื้อโรคและพยาธิ แล้วล้างให้สะอาดก่อนนำมาใช้อีกครั้ง การเปลี่ยนน้ำในตู้ปลา ควรเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ควรเหลือน้ำเก่าประมาณครึ่งหนึ่ง เพื่อให้ปลาไม่ช็อกเมื่ออยู่ในน้ำใหม่ การป้องกันและรักษาโรค ถ้าน้ำในตู้ปลาเปลี่ยนสีหรือมีกลิ่นเหม็นจากอาหาร ควรเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาทันที ไม่ควรให้อาหารปลามากเกินไป เนื่องจากอาหารปลาจะทำให้น้ำเน่าเสียเร็ว ก่อนการเปลี่ยนน้ำทุกครั้ง ควรพักน้ำไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม วัน ในช่วงอากาศหนาวไม่ควรเปลี่ยนน้ำบ่อย เพราะปลาอาจช็อกตายได้ เมื่อปลาเกิดโรคหรือซึมเศร้า สังเกตจากการไม่ว่ายน้ำ ควรรีบใส่ยาลงในน้ำทันที
การจัดการผลผลิตของปลาหางนกยูง
การจัดการผลผลิต
เมื่อเลี้ยงปลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง ปลาจะโตจนสามารถผสมพันธุ์ได้ ในช่วงเวลานี้ควรเอาใจใส่ดูแลรักษาปลาเป็นพิเศษ และจัดการเพาะพันธุ์ปลาเพื่อให้ได้ปลาที่มีสีสันเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่ แล้วนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในสัปดาห์นี้ ต่อไปเป็นงานที่ครูได้มอบหมายให้นักเรียนนะคะ เป็นใบงานป หก ครั้งที่สาม ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องว่างนะคะ ใต้ข้อความให้ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยงปลา อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นให้ชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ